สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับโปรเสริมมือถือเกมบน YouTube นะครับเช่นเดิม พอดีวันนี้นะครับเช้านี้ก็อยู่ที่ร้านนะครับแล้วก็มีเซลล์นะครับเซลล์ True Move นะครับมาส่งซิมนะครับมาส่งซิมที่ร้านและก็ มาส่งนะครับ มาส่งตารางสมัครเน็ตนะครับโปรเน็ตนะครับเพื่อที่จะได้ให้อัปเดตนะครับให้กับลูกค้านะครับและทีนี้นะครับก็ได้เห็นนะครับหน้าซองนะครับหน้าซองที่ทางเซลล์นะครับมาส่งนะครับ มาส่งซิมมาส่งโปรเน็ตนะครับ มีรายละเอียดนะครับบางอย่างอยู่นะครับนั่นก็คือนะครับเกี่ยวกับสำหรับคนที่ เติมเงินนะครับเติมเงิน หรือซื้อแพ็กเกจเสริมโทรนะครับหรือเน็ตนะครับ ทุก30 บาทนะครับจะได้รับ1สิทธิ์นะครับในการที่จะลุ้นทอง1ล้านบาทนะครับทุกเดือนนะครับลุ้นทุกสัปดาห์นะครับมาอ่านดูรายละเอียดกันนะครับโอเคนะครับ เติมทรูนะครับลุ้นล้านลุ้นทองทุกสัปดาห์นะครับลุ้นทอง1ล้านบาทต่อเดือนนะครับลุ้นทอง1ล้านบาททุกเดือนนะครับเพียงเติมแพ็กเสริมโทรหรือ เน็ตนะครับทุก30 บาทรับ1สิทธิ์นะครับและก็พิเศษนะครับ ลุ้น3เท่านะครับเมื่อทำการเติมนะครับผ่าน True ID หรือ True Wallet นะครับ วิธีที่จะเข้าร่วมนะครับในการลุ้นนะครับในการลุ้นก็คือ ในแต่ละวันนะครับในแต่ละวันก่อนที่จะเติมเงินซื้อโปรนะครับให้เราทำการกดเข้าร่วมรายการนะครับตามที่เห็นนะครับดอกจัน888ดอกจัน65สี่เหลี่ยมนะครับทำการโทรออกนะครับก็จะมี ข้อความยืนยันมานะครับในแต่ละวันนะครับว่าวันนั้น คุณจะได้รับสิทธิ์นะครับอะไรประมาณนี้นะครับลุ้นได้ตั้งแต่นะครับ11 มิถุนายน 63 ถึง 11 สิงหาคม 63 กันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการทดลองกดด้วยเครื่องนะครับเครื่องของผมเองเครื่องของ นะครับที่ร้านเองนะครับเครื่องทรูนะครับเดี๋ยวไปดูข้อความที่ยืนยันกันนะครับ โอเคนะครับจากข้อความที่ได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับน่าจะเป็นการกดวันต่อวันนะครับ สำหรับวันที่นะครับสำหรับวันไหนที่ต้องการที่จะ เติมเงินสมัครแพ็คเสริมไม่ว่าจะเป็นโทรหรือเน็ตนะครับก็สามารถกดได้นะครับทุกวันเลยนะครับ แบบวันต่อวันนะครับกดวันต่อวันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับสวัสดีครับ